แล้วมาแล้วมาแล้วอ้าว
อะไรนะแม่
ความหน้าหรือเงย
อาบน้ำ
ไม่รู้อ่ะแม่น่าจะ
นั่นเลย
อย่างเงี้ยแหละ
แม่น้องเอ๋ยก็ล้มเหมือนกัน
เออ
ล้มที่ตลาด
ดีนะหัวไม่ฟาด
กระดูกกระเดี่ยวเนี่ยแหละ
กระดูกหัก
กระดูกกระเดี่ยว
แล้วตอนนี้อยู่
หัก
เออ
ที่ไหนอ่ะ
อยู่บ้าน
อยู่ที่บ้าน
หมอไม่ได้นอนโรงพยาบาลเพราะไม่ได้ทิ่มปอด
หลานหลานดูอยู่
ซี่โครงหัก
อาทิตย์ที่แล้วเป็นอาทิตย์ที่แล้วเอ๋ยก็ไปไม่ได้เอ๋ยไม่สบายไง
ใช่น้องอาทิตย์ที่แล้วเอ๋ยก็จะใช่น้องไม่มาไม่ได้เพราะว่าเป็นติดหวัดสายพันธุ์เอ
ใช่ เลยไม่ได้มาเลย
ก็เลยไม่ได้อาบน้ำ เอามาลุย ยายจุกเขา เอ่ออยากจะทำความสะอาดจะแย่แล้ว
สองอาทิตย์
<laughs> สองอาทิตย์
อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้อาบ
อ้าวมา
เอ๋ยมันเป็นไข้หวัดนะ
เออ
มันหนาวไม่ต้องอาบเดือน
หนาวอ่ะแม่
อ๋อ
นึงก็ไม่เป็นไร
ต้มน้ำไว้ยัง
ต้มแล้วเรียบร้อย
อืม
รอครับต้มน้ำรอไปแล้ว อืม อ่ะมา
ดูมวย
เออ เออ เอออ่ะ อ่ะ อ่ะ เออเออค่อยๆผมเริ่มยาวแล้ว เดี๋ยวรอให้อากาศอุ่นๆกันเนาะ เดี๋ยวน้องเอ๋ยเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้แม่หน่อยเนาะ
จ้า
เดี๋ยวให้ น้องสะใภ้เราเปลี่ยนผ้าปูที่นอนหน่อย นะ ยังไออยู่เลย
ยังไอพี่ต้อม
เออ อืมมา เอานะเอาท่าอึไปสองรอบแล้วเมื่อเช้า อืม
เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าปูให้
อืม
นี่นะ
นี่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก๋วยเตี๋ยว
ใครบอกแม่ ใส่น้ำยัง
เอาโต๊ะนี่หนีนี่มันจะได้เดิน
ลองจุ่มน้ำดูสิ
เปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนแพมเพิร์ส
เออเปิดเปิดอีกเถอะ
แม่หนาวเนี่ย
น้ำใจ
<laughs> เออ เอามากองกองข้างล่างก่อน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน
ไม่เย็นเหรอ
แอบมีหวีแอบอยู่ใต้ไอ้นี่ด้วยนะ
ไม่เย็นหรอก
อาบน้ำจะได้สดชื่น
อากาศเย็นๆอย่างนี้ไม่อาบสักเดือนหนึ่งก็ไม่เป็นไร
<laughs>
ไม่ต้อง
เปลี่ยนละเปลี่ยนละ
เดี๋ยวเลทอา
<laughs> เดี๋ยว YouTube มันแจ้งเตือนสีแดง <laughs> ต้องต้อง ปิดปิดปิดพวงพวงนมที่ให้ลูกๆสี่คนถึงกับหลานสองคนถึงก่อนนะอย่าให้หลุดนะอย่าให้หลุดนะ <laughs> สดชื่นจังเลย ไหนส่งยิ้มหน่อย <laughs> ยายจุกน่ารักเนี่ยรอเลยยายจุก <laughs> มีผม
ผมสวยอะสีสวยอะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยตัดตอนอากาศมันอุ่นๆหน่อยเนาะ ตัดเสร็จก็อาบน้ำเลย รอให้อากาศมันอุ่นๆก่อน
ถ้าน่าจะถึงยี่สิบยี่สิบเอ็ดอะพี่ต้อมนะ
ร้อยแล้ว เดี๋ยวน้องเอ๋ยกับชาชัยก็จะไป อ่าเยี่ยมแม่น้องเอ๋ยต่อนะเนี่ย อืมห่อไว้ห่อไว้ ห่อไว้ก่อนนะห่อไว้ก่อนนะเดี๋ยวโป๊ะ โอเคโอเค เรียบร้อยไปเดินทาง เดินทางกันนะ
บุญรักษานะลูกนะเออ
เออ
มีโชคมีลาภกันบ้างหรือเปล่าลูกเอ้ย
ไม่มีเลยไม่ได้สักครั้งเลย
<laughs> โอเคเรียบร้อยไป